เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้อยู่กับ ไอ พี พี จี นะอยู่กันในเกม อาร์ วี นะก็มาแปลกหน่อยต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ลงคลิปที่เป็นของคอมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าจออย่างที่ผมเคยลงไว้ว่าจอผมว่ามันเสียในจอมันเสียด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันแบบ มันแตกก็ต้องน่าจะเป็นเดือนหน้านะที่จะได้เอ่อเล่นเกมคอมนะก็อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วมันรีแล้วผมได้กลับมาเล่นสองสามวันเมื่อเมื่อที่ผ่านมานี้เพราะว่าเพื่อนชวนนะเพื่อนชวนมาเล่น นะก็ได้มีโอกาสได้มาจับอีกครั้งหนึ่ง First Blood ไปแล้ว วิลล่ากูน่าจะโดนเทนไถอืม ไอ้แก๊กนี่ดึงได้สองครั้งเลยนะถ้าไปเล่นไป อืมเทนเทนมา เทนเข้าป่า มึงเอามานี่มึงเอามานี่อย่าห้าวเทน เอ้ยไม่มีไม่มีใครอยู่โอเค อืม หยันฟาร์มหน่อย เดี๋ยวชิ้นแรก ออกไปรองเท้าก่อนนะ อืมพาดฟาดฟาดเถนลากโอเคปะ ก็ของป่าของป่าอยู่ไหนวะป่าป่าใส่เป็น นี้ก่อนแล้วกันไม่รู้เว้ย จำไม่ได้เดี๋ยวฟัน แวบแวบอืม รอ skill มาก่อน อืม เฮ้ยคุณละฮึบฮึบฮึบอืมยังได้อยู่ได้อยู่ ไม่ทันว่ะ อืม มาช่วยเขา เฮ้ยมังกรอืมเฮ้ยนาคอดว่ะนาคอดว่ะ ไม่ทันมันว่ะไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวเอามังกรเล็กไปก่อนแล้วกัน อืม อืม เข้ามาล้านจะเข้ามาล้านเหรอพี่พี่จะเข้ามาล้านเหรอ พี่เข้ามาล้านเหรอโอเคแป๊บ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 อืม อืมได้อยู่ไหลไหล ไหลเล่นโซ อืม เอาจัดเอาจัดอือหือด้วยดาบนี้อืม โอเคเราก็ไปเอา object ให้เพื่อนต่อ กลับบ้านก่อนไหม กลับบ้านก่อน แวนเข้ามากครับแวนหลงครับแวนเข้าป่าครับ น่าจะมาเอา buff buff ฟ้าดูเชื่อผมดิ มา buff ฟ้านั่นไง น่าจะเดินออกแล้ว อยู่วะ มา buff ฟ้า เห็นเทนอยู่แถวนี้เนี่ย แวนวิ่งมานี่อือหือ เอาปากกูเกลี้ยงเลยนะไอ้สัตว์ หน้าหมีมากมึง นาคอสน่าจะมาอืมเรา ยังไม่นี่นาคอสมาแล้วสัตว์เอ้ย โหโดนจดจัดจัดน่าจะดันยาวนะแวนไอ้ฝั่งเราก็ดันยาวนะเราไปเล่นไปไม่ทันนะอืมดูเทนแม่งไถสวนมันมาด้วยกันน่ะเดี๋ยวโอ้โหดูดูอะไรอ่ะโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ไม่เหรอไม่เจอเนี่ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รู้เสียงมาเหรอ เสียงอาจจะดังหน่อยนะ โอเคไป อืม
Uncultured brutes, all of them.
จบฟาร์มมาแล้วยังไม่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวนแวนมึงเกินเกินเกินไปมุ้ย
What do they know of an artist's struggle?
อืมของเท่อืมฟาร์มหมดเลย อืม อันนี้ผมไม่ได้จัดไว้มันน่าจะจัดไว้เองนะเนี่ยอืม ฟาร์มหมดเลย
A painting is like a window
ช่วงต้นเกมเนี่ยอันนี้ผมไปดูมานะจากอดีตไม่ส้มนะเขาบอกว่า
into the painter's mind.
ช่วงต้นเกมอ่ะหยาน่าจะไม่ค่อยโหดจะไปมันเป็นตัว late game อ่ะ หรือเปล่านี่ไม่รู้นะอันนี้กูฟังเขามาอีกทีนะกูไม่ได้บอกว่ากูเก่งอย่างนี้นะอย่ามาดราม่านะ อืม อืออือเฉียง คอมโบยังเล่นไม่เป็นเลยกูนะ
Uncultured brutes, all of them.
เฮ้ยเอาว่ะ
What do they know of an artist's struggle?
มีชัยว่ะ ฝั่งนู้นบัตบัตขอนไล่ฟาร์มอ่ะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อน อืม หน่อยแบบดิจิตอลเราจะได้ stack มาหนึ่ง stack แล้วก็ฟัน
Impasto!
อืม การตีของหยานเนี่ยเอพอครบ stack มันจะตีด้วยความแรงแต่ มันช้า
These are fine paints.
โอกาสโดนชาวบ้านเขาสวนนี่สูงอยู่นะแต่มีตัวขั้นแอนิเมชันเป็น skill สองมั้ง เดี๋ยวกูไปฟังมาอีกทีนึงอืม โอเคของมาแล้ว
Uncultured brutes, all of them.
ต้น เกมเรา
What do they know of an artist's struggle?
ออกเท้ารถ คูดาวดีกว่า อันนี้เห็นเขาเล่นนะ
An enemy has been defeated.
เฟรมก็ยังตกอยู่น่าจะเป็นเพราะผมเอามา stream ด้วยเอ้ยเอามาอัดด้วยแหละมันก็เลย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
No, this is not what I want.
โอเคเดี๋ยวเราไป ตีกับกระป๋อมเดือนเอ้ยไส้เดือนก่อน อืม อืมได้อยู่นะ บัฟน่าจะไปเอามังกรนะ
The ecstasy! Must have that illustrated!
เราก็มาเติม object ให้เพื่อนเขาหน่อย เพื่อนไปไหนไม่รู้เพื่อนอ๋อเพื่อนไปบนโอเค โอ้โอ้ อืมอีงามอี อีพวกเหอะ skin ใหม่อืม ฝากไว้ก่อน
A painting is like a window
ฝากไว้ก่อนนะ
into the painter's mind.
อืม เดี๋ยวมาเอาคืนเดี๋ยวก่อน จะไปเอามังกรน่ะ เดี๋ยวฝากเพื่อนดูแลหน่อย
โจมตี Abyssal Dragon
เฟรมร่วงจะจัดอ่ะ เพราะผมเอาเอามาเอามาอัดด้วยอ่ะไม่รู้ว่าภาพเราออกมาเป็นไงนะต้องขออภัยด้วย
Uncultured brutes, all of them.
โอ้โห นัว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 บนโอ้โหสิบวิเฮียทันปะวะ
What do they know of an artist's struggle?
An enemy has been defeated.
บัตบัตหนีวะหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคลอยออกไปก่อน
An enemy has been defeated.
ไม่ทัน
No. No. This is not what I want.
เราจะหวดแล้วก็อืมอืมหวดทีนึง
Impasto!
หวด หวดจะแจกหวดหวดแล้วก็พุบ อืมเอาเจ๊ก็ได้แล้ว
Ecstasy must have that illustrated. May I?
เราก็ไปเดินเลนของเราต่อนะ
An ally has been defeated.
โอเคมัน เพื่อนเราจะเดี้ยงโอเคเอาเป็นอันนี้ไปเกาะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อืม
An enemy has been defeated.
บัตบัตมาว่ะ
No.
บัตมาก็เปิดเลยครับอุ้ยอุ้ยสองตัวโ
No.
Has been defeated.
อ้โห
You have been defeated.
ไอ้เชี่ยไม่ได้ดู
And the reunion with my master.
เฮ้ยผมเห็น ไอ้นี่ว่ะ โล่เกาะเกิดไว้เห็นป่ะที่มันอยู่ตรงต้นไม้อะอยู่ตรงบัตแดงเห็นว่าลูกที่เป็นเกาะสีขาวไอ้เหี้ยมันเป็นไอเทมเก่าเลยนะคนที่เล่นมาก่อนจะรู้ว่ามันคือเกาะเกาะเกิดนะ
It's an entirely new vision.
เวเลสนี่เปรี้ยวมากนะมันเปรี้ยวมากใช่ไหมไอ้สัตว์ จะบัตเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ไม่ยอมครับมาเอาไอ้นี่ของผม
An ally has been defeated.
มันแหลกมากอะ
An enemy has been defeated.
Painting is like a window
แหลกจริงๆ
into the painter's mind.
ไม่ได้อ้างนะมันมันกระตุกมาก
Enemy ultimate.
แววโตโร่อะ
ขอโทษด้วย ฝากดูแลป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมยังไม่มีเนี่ย
Masterpiece!
มัน skill สองอืมอะไรเงี้ยมันเห็นไหมเราใหญ่เลยนะ
No, this is not what I want.
เอาดิ เราไม่มีไอ้นี่สู้มันอะ ไม่มีไอเทมกันนะก็สู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอชิ้นเดียว เอานี้ก่อนแล้วกันเอานี้ก่อนเนาะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Tower has been destroyed.
ขายแม่ง
Enemy onslaught.
A painting is like a window into the painter's mind.
ไปเอามังกร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปเอา dark ดีกว่าเฮ้ยปอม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  ห้าสี่ มึงอย่าห้าวได้มั้ยหืม
โจมตี
To paint more is to see more.
ต้องการกำลังเสริม
กูต้องการกลางเสริมปะน่าจะมากันแล้วไม่มาว่ะมันลงมาสองเลยปะตัวเดียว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 สองเลยเยี่ย
No. No! This is not what I want.
เลนดัก ระวังด้วย
เชี่ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ออกไปก็แตกอ่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปเป็นกลางเลย
Nice assist. โจมตีป้อมศัตรูเลย
เออกูตีอยู่มึงเห็นไหมเนี่ยออบเจกต์กูก็ไม่ได้เอาเนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เคพี่แกวโอ้ย
An enemy has been defeated.
อืม
An ally has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Enemy bloodbath.
ถูกโจมตี
No! This is not what I want.
อือหือไม่ได้ว่ะเดี๋ยวไปเอาเลือด
Your team has destroyed a tower.
เคใช่ไหมว่าแตกเหรอวะมาเถอะ
Your tower has been destroyed.
เราต้องให้เวลสิบสองก่อนนะเราสู้ไม่ได้อะเห็นไหม
To paint more is to see more.
รับแดง ก่อนแล้วกัน
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
สู้กันไม่ ได้บอกเลย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
These are fine paints.
Enemy dominated. Masterpiece!
ถอย
เราตีตื้นแล้วผมไม่ได้ฟาร์มเลยนะผมต้องมากันคลิปกันนู่นกันนี่เนี่ย
An enemy has been defeated.
ฟาร์มหรือบอทอ่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
You have been defeated.
ฟาร์มหรือบอทแล้วพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
Your tower has been destroyed.
อื ม โหแหลกชิบหายเลยเชี่ยอืม
An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
มาเอาวะล่ะ
It's an entirely new vision.
อืมเลนตัวเองไม่มาดูไปเลนกลางหาพ่อเหรอไอสัตว์ เออ
รวมตัวเตรียมบวก
สัตว์ สัตว์ตายไปสี่ไอ้เหี้ย
Now,
อืม
the others must be creating art on Dream Mountain.
มึงหรือเปล่าบอดอะไอ้ห่า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวจะเข้าไปตายแน่นะหมี
No.
กูของก็ไม่ได้เนี่ยเออต้องมานั่งแล้วมึงก็มาด่ากูมันใช่เรื่องป่ะ
No! This is not what I want.
ที่โทรศัพท์ก็แหลกชิบหายเลยท่านผู้ชมดูดิ frame rate แม่งสิบเก้าเนี่ย อ่าดูดิอ่าใครเปิดนะอ่ากูแหลกชิบหายเลย
To paint more is to see more.
กระตุก จัดจัด เอาเออล่อเข้าดิมึงเข้าดิ เออเออเข้าดิเออมึงเข้ากูก็เข้าแค่นั้นแหละ
Enemy has been defeated.
เออ โอ้ย speed เน็ตกูมันเป็นแค่อะไรเนี่ย อ๋ออ๋อ
Down.
อ๋อแหลกโอ้ยเดินไปทั่วเลยคนนี้เอออย่างว่าไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
No.
แม่งไม่แปลกแล้วแม่งด่ากูบอทอ่ะ
No! This is not what I want.
อืม
โจมตี
โอ้กันให้จะจัดเลย
Onslaught.
ต้องการกำลังเสริม
The ecstasy
ถ้ามัน มันดีกว่านี้หน่อยนะ
must have that illustrated.
เหี้ยแต่มันกระตุกไม่รู้เพราะอะไรนะดูดิ frame rate ดู frame rate น่าจะเป็นที่ผมเอามา stream ด้วย งั้นเดี๋ยวเริ่มทำอะไรครับ ตายไปกี่ตัวแล้วมึงเนี่ยเหี้ยตายตายไปห้าเหี้ยฆ่าได้หนึ่งล้านเขาไม่ใช่หรอก
Now, the others must be creating art on Dream
Your team has destroyed a tower.
เกมเขานะโอ้ยเกมเรานำว่ะเงินเรานำ
Mountain.
อ่าฟาร์มซะไอ้สัตว์ อืมด่ากูบอดอย่างนั้นนี่ว่าตัวเองหรือเปล่า ไอ้เหี้ยขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะ ดู frame rate ดี
Bloodbath.
frame rate แล้วเน็ตกูเป็นนะ
ถอย
ไม่ใช่แล้วอะไรเป็นที่เน็ตกูแล้วไม่ใช่ละ ใช้เน็ตอะไรอยู่เนี่ย Wi-Fi กูก็เปิดอยู่นะ
Double kill.
ชื่อ Wi-Fi ก็ กากชิบหายเอ
Enemy has been defeated.
เอส เนี่ย หนึ่งไว้ใจมากเลยเนี่ยอืม
These are fine paints.
Your team has destroyed a tower.
เอามึงดันขึ้นไปดิเออ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ผมถามว่าพี่ทำอะไรอยู่เงียบทำไมเฮีย
Now,
ระวัง Dark Slayer ให้
the others must be creating art on Dream Mountain.
ที
Your team has destroyed a tower.
An ally has been defeated. Onslaught.
โจมตี
อืม
Legendary.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
อ่า
Painting is like
super creep จะถูกปล่อยมา
แม่เมื่อกี้ใจหมด
Team has destroyed a tower.
ยังเลนกลาง super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Legendary.
เหี้ยมันถอดใจแล้วฝั่งนู้นอ่ะ โอ้โห มึงทำอะไรอยู่วะเออรอบกูถามมึงหน่อยดิไอ้เหี้ย ว่ากูบ่อนแล้วมึงจะทำอะไรเลนตัวเองไม่มาดูไอ้สัตว์ น่าสนตีน ผมไม่อยากจะอะไรมากนะถึงบอกไอ้เกมห่างแม่งคือแบบ กูไม่ได้คือไอ้เหี้ยกูพานด่าคนอื่นไอ้เหี้ยตัวเองคือแบบแม่ง ไม่ได้นะอย่ามาด่ากูอย่างนี้กูไม่ได้ทำอะไรผิดนะฟาร์มเกมก็นำไอ้เหี้ยตังก็นำถึงตามเมื่อกี้ผมไม่ได้ฆ่าต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า ก็ดูโทรศัพท์แม่งก็ตกชิบหายมันก็ตกหาเลย เออ ดูใคร เอ็ม วี พี กดให้มึงหน่อยหน้าหนังหมาไอ้ไปดูดิไปดูหนังหน้ามันหน่อยดิ โอ้ยอีดอก มันซ่อนทำไมเหี้ยอยู่ที่ไหนโอ้โหไอวีก็ ผู้หญิงกูก็ด่านะกูบอกเลยผู้หญิงกูก็ด่ากูไม่สนหรอกไอ้ห่า ประวัติคือน่าจะ อืม เมื่อกี้เจอเม็ดเขียวด้วยมัดเม็ดเขียวยิดโด โอ้โหอย่าหาทำนะท่านผู้ชมนะถ้าตัวเองเล่นรู้ว่าตัวเองเล่นไม่ดีนะเออ ถ้ารู้ว่าตัวเองเล่นไม่ดีก็อย่าไปด่าเขาไม่ดีนะอย่าหาทำ ไม่ใช่หรอกมันมันมันน่าอายสำหรับผมนะมันมันดูมันทุเรศอ่ะเออ ภาพต่ำเป็นกลางไหมปรับแม่งชอบไหมขอคนหนึ่งไลค์แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ขอคนหนึ่งซับด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมชอบติติงอะไรคอมเมนต์ที่ด้านล่างนะถ้าอยากจะด่าก็แล้วแต่ไม่ได้สนเพราะว่าเคยบอกว่าไม่ได้เล่นเก่งนะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย